นี่แรงมากนะครับ ตัดแบบสนุกสนุกนะครับ ใช้งานง่าย นี่ แบบนี้ครับ สวัสดีครับร้านแฉ่งการเกษตรนะครับวันนี้ผมมาแนะนำนะครับสำหรับเจ้ารถตัดหญ้า TOPSUN นะครับสัญชาติอเมริกานะตัวนี้เป็นรถตัดหญ้านะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้เนี่ยให้มาที่ 6.5 แรงม้านะครับหรือว่า 190 cc นะครับและตัวนี้เนี่ยยังสามารถนะครับตัดไปนะครับในหน้ากว้างแบบนี้เนี่ย62 เซนนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถเก็บหญ้าไปได้ในตัวนะครับ ก็ตัดไปเก็บไปหรือว่าตัดแล้วไม่เก็บก็สามารถทำได้นะครับโอเคเดี๋ยวเข้ามาดูกันใกล้ๆนะครับว่าเจ้ารถตัดหญ้าคันนี้มีความสามารถอะไรกันบ้างแล้วก็จะใช้งานกันอย่างไรบ้างนะครับเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ โอเคนะครับอันดับแรกนะครับที่ให้มานะครับจะเป็นล้อหน้านะครับ4ล้อนะครับตัวนี้ไม่ใช่ยางตันนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยางแบบลมนะครับให้มาค่อนข้างที่จะเป็นขนาดที่จะใหญ่นะครับทั้ง4ล้อเลยนะครับแล้วก็ใบมีดที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้มันให้หน้าตัดมาที่62 เซนนะครับตัวนี้เนี่ยมีเกียร์เดินหน้านะครับตัวนี้ให้มาแบบ4 speed นะครับเดินหน้านะครับได้4 speed นะครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับแล้วก็สามารถมีเกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับเบนซินนะครับหรือว่าเครื่องลองซินนะครับขนาด 6.5 แรงม้านะครับแล้วก็อยู่ที่ 190 cc นะครับและตัวด้านหลังนะครับตรงนี้ให้ ขนาดจุความเก็บหญ้านะครับตัวนี้สามารถเก็บได้ถึง130 ลิตรนะครับก็พอหญ้าเต็มแล้วก็เทหญ้าทิ้งแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะใช้งานให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการตัดหญ้านะครับตัวนี้ปรับการตัดหญ้าได้ทั้งหมด4ระดับนะครับความสูงความต่ำในการตัดหญ้านะครับโอเคก็ โดยรวมก็ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ก็ใช้งานแบบง่ายๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้คือรถตัดหญ้า TOPSUN สัญชาติอเมริกานะครับเดี๋ยวเราจะมาวันนี้เราจะมา test นะครับและทดลองใช้นะครับสำหรับเจ้ารถตัดหญ้านะครับคันนี้กันนะครับว่าประสิทธิภาพและการใช้งานจะดีอย่างไรนะครับวันนี้มาติดตามชมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองตัดกันเลยอันนี้ผมตัดแบบไม่เก็บหญ้านะครับก็จะได้เห็นภาพได้ชัดนะครับแล้วก็ ดูได้ง่ายๆนะครับว่ามันตัดหญ้าเริ่มจากการใบมีดนะครับตรงนี้เลยครับ เอาไปนะครับ เราเดินแบบเร็วๆนะ นี่ครับ นี่แบบนี้เลยใช้งานแบบง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ที่มีอายุนะครับก็สามารถใช้งานได้แบบอย่างคล่องตัวแล้วก็ใช้งานได้แบบอย่างง่ายนะครับเพราะว่า รถตัดหญ้าคันนี้เนี่ยมีระบบ safety มาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การนั่งอยู่บนเบาะแบบนี้นะครับ ถ้าเราหลุดออกจากตัวรถหรือว่าลุกยืนนะครับ ก็จะทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยหยุดการทำงานนะครับ ก็อันนี้หน้าตัดกว้าง 60.2 เซนนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ 6.5 แรงนะนี่ ตัดแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย แรงมากนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้งานได้ดีนะ ผมว่าเหมาะมากเลยนะครับกับ ผู้ที่จะใช้เครื่องยนต์อะไรไม่เป็นเลย หรือว่าไม่รู้จักนะครับ ว่าจะต้องทำงานยังไงนะครับ กลัวว่าจะใช้งานยากนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่ารถตัดหญ้าคันนี้เนี่ยมันทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็ทำงานได้ง่าย ๆเลยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตดับเครื่องนะครับเลิกสั่งการใบมีดโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ใช้งานง่าย ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่มีอายุหรือว่าคนที่ใช้เกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยไม่เป็นเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยใช้งานแบบง่ายๆนะครับ แถมยังมีระบบ safety นะ อย่างที่ผมบอกไปตอนที่ผมตัดนะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเราลุกจากเบาะเมื่อไหร่นะครับรถตัดหญ้าคันนี้จะไม่ทำงานนะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ดับแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าผู้หญิงใช้นะครับ ผู้สูงอายุใช้หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยยิ่งง่ายนะครับไปเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับตัดหญ้า TOPSUN นะครับ หน้าตัดกว้างนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 60.2 เซนนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน อเนกประสงค์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องลองซินด้วยนะครับก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างที่จะเป็นเกรดที่ดีเลยนะครับ ก็ถึงดีมากนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ลองซินเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่มีคุณภาพที่สูงอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับขนาดซีซีอยู่ที่ 190 ซีซีนะ ตัวนี้ก็มีกระเป๋าเก็บหญ้าเดี๋ยวผมเอากระเป๋าเก็บหญ้าให้ดูนะครับ อ่ะมีกระเป๋าเก็บหญ้านะครับ130 ลิตรนะครับ แบบนี้ให้ไปติดด้านหลังนะครับ ก็เวลาเทก็เรานั่งอยู่นะครับ ก็ขึ้นเทแบบนี้ได้เลยนะครับ เบาๆง่ายๆนะครับอ่ะโอเคสำหรับราคานะครับตัวนี้นะครับ ผมขอบอกว่าตัวนี้เนี่ยหน้านะครับเพจหรือว่าตามแพลตฟอร์มต่างๆ หรือว่าบนห้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคานะไม่ต่ำกว่า 5 น่าจะอยู่ที่ 60,000 ผมเห็นเขาขายกัน 599 นะครับ แต่วันนี้นะครับสำหรับร้านแฉ่งการเกษตรนะครับ ผมมาเสนอราคานะครับรถตัดหญ้า TOPSUN คันนี้นั่งขับนะครับ แบบนี้นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ แบบประหยัดน้ำมันแบบนี้ ในราคาฟังให้ดีนะครับ ตัวนี้ 39,900 บาทเท่านั้นครับ ราคานี้ต้องบอกว่าห้ามต่อผมแล้วนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าราคาเนี่ยมันพิเศษแล้วจริงๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับรถตัดหญ้าคันนี้นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ 084-270-4895 และ 092-040-8337 นะครับสำหรับวันนี้นะครับร้านแฉ่งการเกษตรของเรานะครับ ลาไปก่อนกับเจ้ารถตัดหญ้า TOPSUN นะครับ วันนี้สวัสดีครับ